สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.6 วันนี้เราก็กลับมาพบกันนะคะกับการเรียนในรายวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สำหรับในวันนี้นะคะที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือเรื่องโครงสร้างและลักษณะของภาษาที่ใช้ในการแสดงทรรศนะนั่นเองค่ะมีความสำคัญอย่างไรต่อชีวิตมาดูที่คำถามนำก่อนเลยนะคะการใช้ภาษาแสดงทรรศนะมีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตอย่างไรบ้างนักเรียนพอจะตอบคำถามข้อนี้ได้ไหมคะสำหรับการใช้ภาษาแสดงทรรศนะเป็นการแสดงความคิดเห็นที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันและสำคัญอย่างไรบ้างลองตอบคำถามคุณครูก่อนนะสำหรับภาษาแสดงทรรศนะมาดูความหมายกันก่อนเลยนะคะทรรศนะหมายถึงความคิดเห็นที่ประกอบด้วยเหตุผลนั่นเองการที่เราแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มีเหตุผลเป็นอย่างไรเราลองมาดูตัวอย่างพร้อมๆกันนะคะหากมีคำถามถามนักเรียนว่านักเรียนเห็นด้วยไหมกับการจัดกิจกรรมกีฬาสีนะคะอาจจะเป็นการใช้แบบสอบถามในการสอบถามนักเรียนนักเรียนตอบมาว่าควรจัดหรือไม่ควรจัดโดยที่ไม่บอกว่าเป็นเหตุผลใดๆนะคะสิ่งนี้เราจะยังไม่เรียกว่าการแสดงทรรศนะการแสดงทรรศนะเราจะดูที่ตรงไหนการแสดงทรรศนะจะต้องมีการให้เหตุผลประกอบด้วยในที่นี้หมายความว่าหากนักเรียนแสดงทรรศนะในเรื่องของการจัดกีฬาสีว่าเห็นด้วยควรจัดด้วยเหตุผลอะไรหรือไม่ควรจัดด้วยเหตุผลอะไรดังนั้นก็ควรที่จะมีเหตุผลประกอบนะคะถึงจะเรียกว่าการแสดงทรรศนะนั่นเองค่ะเรามาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับโครงสร้างของการแสดงทรรศนะเป็นอย่างไรโครงสร้างของการแสดงทรรศนะจะมีส่วนประกอบที่สำคัญอยู่3ส่วนนะคะส่วนสำคัญ3ส่วนในที่นี้คืออะไร1เลยคือที่มา2คือข้อสนับสนุนและ3คือข้อสรุปนั่นเองเรามาดูทีละประเด็นนะคะว่าแต่ละประเด็นมีความสำคัญอย่างไรสำหรับประเด็นแรกโครงสร้างของการแสดงทรรศนะประเด็นแรกนะคะคือที่มาที่มาคือส่วนที่เป็นเรื่องราวต่างๆที่ให้เห็นถึงความจำเป็นที่จะแสดงทรรศนะช่วยให้ผู้รับสารเกิดความเข้าใจที่จะรับฟังทรรศนะให้ครบถ้วนนั่นเองค่ะต่อมานะคะเราไปดูในข้อสนับสนุนว่ามีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะคะสำหรับข้อสนับสนุนคือข้อเท็จจริงนะคะหลักการรวมทั้งทัศนะและมติของผู้อื่นคือทัศนะที่นำมาใช้ประกอบเหตุผลสนับสนุนข้อสรุปของตนเองโครงสร้างของการแสดงทัศนะประเภทที่3คือข้อสรุปข้อสรุปคือสารที่สำคัญที่สุดของทัศนะอาจจะอยู่ในรูปแบบของข้อเสนอแนะข้อวินิจฉัยข้อสันนิษฐานหรือการประเมินค่า ซึ่งเจ้าของทรรศนะนำเสนอเพื่อให้ผู้อื่นพิจารณายอมรับหรือนำไปปฏิบัติตามนั่นเองค่ะสำหรับโครงสร้างของการแสดงทรรศนะทั้ง 3 ประเภทนี้นะคะ มีส่วนสำคัญในการที่เราจะแสดงความคิดเห็นประกอบข้อมูลประกอบเหตุผลนั่นเองค่ะสำหรับทรรศนะของบุคคลมีความแตกต่างกันอย่างไร เรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ทรรศนะของบุคคลมีความแตกต่างกัน อาจจะเกิดจาก 2 ประเด็นที่สำคัญนะคะ ประเด็นแรกคือคุณสมบัติตามธรรมชาติของมนุษย์ ในที่นี้หมายถึงอะไร ในที่นี้หมายถึงคุณสมบัติที่ติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่กำเนิดนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของไหวพริบ ปฏิภาณ เชาวน์ปัญญานะคะ ความถนัด โดยอาศัยการส่งเสริมและสนับสนุนจากสิ่งแวดล้อม จึงจะพัฒนาได้อย่างเต็มที่ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะคะ คืออิทธิพลของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมอาจจะอยู่ในรูปแบบของสิ่งที่เป็นธรรมชาติ หรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ทุ่งนาป่าเขา บ้านเมือง ชุมชน ระบบการศึกษา สื่อมวลชน และอื่นๆอีกมากมายนะคะ ดังนั้นอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติ หรือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ล้วนแล้วแต่ทำให้บุคคลมีความรู้ มีประสบการณ์นะคะ มีความเชื่อ มีค่านิยมที่แตกต่างกันไปนั่นเองค่ะ อิทธิพลของสิ่งแวดล้อมที่ทำให้ทัศนะของบุคคลแตกต่างกัน อาจจะเกิดมาจากประเด็นแรกนะคะ คือความรู้และประสบการณ์ ความรู้และประสบการณ์ของแต่ละคนย่อมมีความแตกต่างกัน สิ่งสำคัญเลยคือ บุคคลที่มีความรู้มาก ย่อมแสดงทัศนะได้ลึกซึ้งและกว้างขวาง ดังนั้นหากเราเป็นผู้ที่มีการศึกษา มีการเรียนรู้สิ่งต่างๆ อย่างมากมาย ก็จะทำให้เราสามารถอธิบายเรื่องราวต่างๆ ได้อย่างลึกซึ้งและกว้างขวางค่ะ ประสบการณ์อาจจะเกิดจากการฟัง การอ่าน การดู การสังเกต สะสมต่อเนื่องมาเรื่อยๆ เป็นระยะเวลาที่นานพอสมควร และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับความรู้และประสบการณ์คือเรื่องของอายุ อายุก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทัศนะเปลี่ยนแปลงไปได้ ดังนั้นในช่วงอายุหนึ่งเราอาจจะมีความรู้ประสบการณ์ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น เมื่ออายุเราเพิ่มมากขึ้นประสบการณ์ความรู้ต่างๆ ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ และอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญนะคะ คือทุกคนสามารถพัฒนาความรู้ให้มากขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ที่เกิดจากภายในโรงเรียนหรือภายนอกโรงเรียนก็ได้ค่ะสำหรับอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมที่ทำให้ทัศนะของบุคคลมีความแตกต่างกันในประเด็นที่2นะคะ ก็คือในเรื่องของความเชื่อ ความเชื่อเกิดขึ้นจากการศึกษาอบรมจากครอบครัว จากสิ่งแวดล้อมนะคะที่มีความแตกต่างกัน และความเชื่อก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปตามวัยและประสบการณ์ได้เช่นเดียวกัน บุคคลหนึ่งมีความเชื่อแตกต่างกัน แนวคิดวิธีการมองเห็นปัญหาก็ย่อมแตกต่างกันไปเช่นเดียวกันค่ะ สิ่งที่คนเราเชื่อแตกต่างกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของศาสนา ในเรื่องของเศรษฐกิจ ในเรื่องของลัทธิการเมืองเป็นต้นนะคะ อิทธิพลของสิ่งแวดล้อมที่ทำให้ทัศนะของบุคคลแตกต่างกันในประเด็นที่ 3 คือเรื่องของค่านิยม ค่านิยมคืออะไร นักเรียนพอจะนึกออกไหมคะ นักเรียนมีค่านิยมในการใช้ชีวิตอย่างไร ค่านิยมคือความรู้สึกที่มีอยู่ในจิตใจนะคะสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือการกระทำใดการกระทำอย่างหนึ่งมีคุณค่าหรือมีความสำคัญค่านิยมจะเป็นเครื่องกำหนดพฤติกรรมของบุคคลแต่ละบุคคลหรือแต่ละกลุ่มบุคคลก็ได้ค่ะและที่สำคัญนะคะค่านิยมบางส่วนก็เกิดจากการปลูกฝังอบรมมานั่นเองค่านิยมก็ย่อมเปลี่ยนแปลงได้นะคะตามวัยตามประสบการณ์หรือแม้กระทั่งอิทธิพลแวดล้อมอื่นๆยกตัวอย่างนะคะเช่นบุคคลที่มีค่านิยมเรื่องความประหยัดก็จะมีการใช้ชีวิตในรูปแบบหนึ่งบุคคลที่มีความเคร่งครัดในระเบียบวินัยก็จะยึดมั่นในระเบียบวินัยนะคะ เรามาดูต่อเลยนะคะสำหรับประเภทของทรรศนะมีอะไรบ้างประเภทของทรรศนะนะคะก็จะมีสำคัญอยู่ทั้งหมด3ประเภทนะคะประเภทแรกคือทรรศนะเชิงข้อเท็จจริงประเภทที่2นะคะคือทรรศนะเชิงคุณค่าและประเภทที่3นะคะคือทรรศนะเชิงนโยบายนั่นเองค่ะทั้ง3ทัศนะนี้จะมีความแตกต่างกันอย่างไรไปดูทีละประเภทเลยนะคะสำหรับประเภทแรกนะคะทัศนะเชิงข้อเท็จจริงทัศนะเชิงข้อเท็จจริงดูได้อย่างไรคือการกล่าวถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะคะคนในสังคมอาจจะมีการถกเถียงเรื่องนั้นๆนะคะว่าสิ่งที่รับทราบข้อมูลมานั้นเป็นข้อเท็จจริงที่ถูกต้องหรือไม่และเป็นอย่างไรนะคะการแสดงทัศนะเชิงข้อเท็จจริงจะเป็นเพียงแค่การสันนิษฐานเท่านั้นนะคะ และสำคัญเลยคือความน่าเชื่อถือนะคะก็จะขึ้นอยู่กับเหตุผลที่นำมาสนับสนุนนั่นเองดังนั้นทัศนะเชิงข้อเท็จจริงนะคะก็คือข้อมูลที่เกิดขึ้นแล้วอาจจะเป็นข้อมูลที่เท็จจริงที่ถูกต้องหรือไม่อย่างไรเพราะจริงๆแล้วการแสดงทัศนะเชิงข้อเท็จจริงเป็นเพียงการสันนิษฐานเท่านั้นข้อมูลเราจะน่าเชื่อถือก็ต่อเมื่อเหตุผลที่เรานำมาสนับสนุนมีความสมเหตุสมผลนั่นเองค่ะสำหรับตัวอย่างนะคะในวันนี้คุณครูมีตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างให้นักเรียนได้มาลองทดสอบความรู้กันนะคะกรณีทรัพย์สินของโรงเรียนถูกขโมยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไปดูเลยค่ะด้วยปรากฏว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีผู้ร้ายลอบเข้ามาในบริเวณโรงเรียนในยามวิกาลก็คือเวลากลางคืนนั่นเองนะคะเวลากลางคืนเกิดอะไรขึ้นนะคะสิ่งที่หายไปนะคะก็คือถูกขโมยไปคือไก่นะคะของโรงเรียนถูกขโมยไปจำนวน3ตัวนอกจากนี้นะคะเดือนก่อนนะคะเดือนที่แล้วปรากฏว่าพืชผักก็ถูกถอนไปด้วยและมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามมาคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแสดงให้เห็นว่าอะไรโรงเรียนนะคะมิได้มีมาตรการนะคะในการป้องกันรักษาทรัพย์สินอย่างรัดกุมเกิดอะไรขึ้นอีกนะคะก็คือทุกครั้งที่ทรัพย์สินหายไปนะคะโรงเรียนก็ไม่ได้สนใจนะคะที่จะกำชับเจ้าหน้าที่เวรยามนะคะรวมถึงภายในบริเวณโรงเรียนนะคะไม่มีไฟฟ้าที่ให้แสงสว่างเพียงพอไม่มีรั้วรอบขอบชิดจึงขอสรุปได้ว่าข้าพเจ้าใคร่ขอสรุปว่า การที่ทรัพย์สินของโรงเรียนถูกขโมยนั้นเป็นเพราะโรงเรียนมิได้พยายามป้องกันนะคะหรือกวดขันอย่างต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลานานดังนั้นข้อเท็จจริงที่ได้นะคะที่เราสรุปมาได้ก็เกิดจากสิ่งที่พินิจพิเคราะห์มาแล้วนั่นเองสำหรับทรรศนะที่2นะคะคือทรรศนะเชิงคุณค่าคุณค่าคืออะไรคุณค่าคือการประเมินว่าสิ่งใดดีสิ่งใดด้อยสิ่งใดเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษสิ่งใดเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมก็ได้ค่ะสิ่งเหล่านั้นนะคะที่เราประเมินคุณค่าอาจจะเป็นในส่วนของวัตถุอาจจะเป็นบุคคลอาจจะเป็นกิจกรรมอาจจะเป็นโครงการอาจจะเป็นวิธีการหรือเป็นนโยบายหรือทรรศนะก็ได้ค่ะและที่สำคัญนะคะสำหรับทรรศนะเชิงคุณค่าคือเป็นการประเมินค่าอาจจะโดยลำพังหรืออาจจะมีการเปรียบเทียบกับสิ่งที่อยู่ในประเภทเดียวกัน
เรามาดูตัวอย่างทรรศนะเชิงคุณค่ากันดีกว่าค่ะนักเรียน ในหัวข้อการทำงานในยุคปัจจุบัน จากข้อความที่คุณครูยกมาที่กล่าวไว้ว่า หากกล่าวถึงการทำงานให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เป็นเรื่องที่เราต้องพิจารณาให้รอบคอบ เพราะความเชี่ยวชาญในการทำงานย่อมต้องเกิดจากการฝึกฝน น่าจะเปรียบเสมือนเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีกลไกการทำงานของ AI หรือระบบประมวลผลทางคอมพิวเตอร์ เนื่องจากเครื่องคอมพิวเตอร์มีการทำงานที่ซับซ้อน สามารถทำงานได้หลายประเภทและทำซ้ำๆได้ แต่อย่างไรก็ตาม การทำงานของมนุษย์ย่อมมีความแตกต่างกัน ตามอายุ วุฒิภาวะ สภาพแวดล้อม สังคมที่อาศัยอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมการทำงาน ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลตามที่คาดหวังไว้ได้ทั้งหมด จึงเห็นสมควรว่า ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการทำงานในยุคปัจจุบันนี้ มีทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก ที่ควบคุมพฤติกรรมให้บุคคลผู้นั้นประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ
ความเหมาะสมของงานบวชนาคตามภาวะการปัจจุบันหลายๆคนนะคะคงเคยเข้าร่วมพิธีกรรมนะคะหรือพิธีบวชนาคกันมาแล้วมีอะไรบ้างคะกับเหตุการณ์นี้จากตัวอย่างนะคะไปดูพร้อมกันเลยค่ะงานบวชนาคเป็นงานบุญงานกุศลในประเทศไทยได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นระยะเวลาช้านานเกิดอะไรขึ้นก่อนบวชนะคะก็มักจะมีการจัดงานรื่นเริงนะคะเลี้ยงดูกันอย่างเอิกเกริกเพื่อแสดงความยินดีให้กับการบวชในครั้งนี้ในงานกินเลี้ยงนะคะก็จะมีการเสพสุรายาเมาและบางส่วนนะคะก็จะมีการล้มสัตว์เลี้ยงเพื่อนำมาประกอบอาหารซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่คุณครูกล่าวมานี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการสิ้นเปลืองเงินทองเป็นจำนวนมากนะคะและที่สำคัญนะคะทางพระพุทธศาสนาหรือการบวชนาคนี้นะคะเน้นให้บุคคลมีชีวิตนะคะอยู่อย่างประหยัดมัธยัสถ์รู้จักการประมาณตนเราจะประเมินหรือเราจะแสดงทรรศนะเชิงคุณค่าในประเด็นนี้ได้อย่างไรบ้างนะคะจากตัวอย่างนะคะดูพร้อมๆกันนะจึงเห็นสมควรโดยแท้ที่พุทธศาสนิกชนได้แลเห็นถึงความผิดเพี้ยนไปจากวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของพุทธศาสนา แล้วระงับความฟุ่มเฟือยหันมาสู่ความประหยัดมัธยัสถ์แล้วน้อมนำใจสู่พิธีบวชด้วยสติและปัญญาข้อสรุปจากการแสดงทรรศนะเชิงคุณค่านี้นะคะเป็นเรื่องของคุณงามความดีเป็นเรื่องของสิ่งที่มีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่านั่นเองดังนั้นทรรศนะเชิงคุณค่าเป็นสิ่งที่เราตัดสินนะคะโดยการใช้จิตใจในการตัดสินรวมถึงความเป็นจริงในชีวิตด้วยเช่นเดียวกันค่ะมาดูทรรศนะเชิงนโยบายกันบ้างนะคะสำหรับทรรศนะเชิงนโยบายเราดูอย่างไรนะคะว่าเป็นนโยบายสำหรับประเด็นนี้บ่งชี้ว่าเราควรทำอะไรอย่างไรต่อไปในอนาคตแสดงว่าเป็นการคิดสู่อนาคตว่าเราจะวางแผนอย่างไรเราควรปรับปรุงแก้ไขสิ่งใดไปในทิศทางใดนะคะหรืออย่างไรนโยบายอาจจะมีทั้งในระดับบุคคลกลุ่มบุคคลองค์กรสถาบันก็ได้หรือแม้กระทั่งระดับประเทศโดยบ่งชี้ให้ชัดว่าสิ่งที่เสนอแนะนั้นให้ทำนะคะมีขั้นตอนอย่างไรมีเป้าหมายอย่างไรเป็นประโยชน์อย่างไรหากมีอุปสรรคเราจะแก้ไขได้อย่างไรรวมไปถึงวิธีปฏิบัติน่าจะกระทำอย่างไรดังนั้นทรรศนะเชิงนโยบายนะคะเป็นเรื่องที่คิดไปสู่อนาคตค่ะมาดูตัวอย่างกันบ้างนะคะสำหรับทรรศนะเชิงนโยบายยกตัวอย่างนะคะเช่นการปลูกต้นไม้ในโรงเรียนหลายๆโรงเรียนนะคะมีความร่มรื่นจากต้นไม้มาดูกรณีตัวอย่างนะคะ โรงเรียนกำลังปรับปรุงบริเวณที่เคยปลูกต้นกระถินนรงค์ไว้โดยตัดกระถินนรงค์ออกทั้งหมดและถมที่ใหม่ขยายเนื้อที่อีกประมาณ1ไร่ทั้งนี้ฝ่ายเกษตรของโรงเรียนมีนโยบายที่จะปลูกต้นไม้โตเร็วและให้ร่มเงาได้ดียกตัวอย่างนะคะเช่นต้นก้ามปูหูกวางเป็นต้นมีคนเสนอทรรศนะในเชิงนโยบายยังไงนะคะต้นไม้จำพวกนี้มีประโยชน์เฉพาะแต่ให้ร่มเงาก็คือต้นก้ามปูต้นหูกวางนะคะมีประโยชน์เฉพาะแต่ให้ร่มเงาเพราะอะไรทำไมเขาถึงเสนออันนี้เขาจึงเสนอว่าอยากที่จะปลูกไม้ผลนั่นเองยกตัวอย่างนะคะเช่นมะม่วงขนุนกระท้อนชมพู่ย่อมให้ร่มเงาได้ดีแม้จะเติบโตช้าเพียงใช้เวลา 2-3 ปีก็ตามแต่ประโยชน์เราจะได้ประโยชน์ในระยะยาวนะคะคือรายได้นะคะจากผลไม้นั่นเองซึ่งเงินที่โรงเรียนนี้จะได้ก็สามารถใช้เป็นเงินสวัสดิการสำหรับโรงเรียนได้อีกดังนั้นทรรศนะเชิงนโยบายนี้ข้าพเจ้าจึงขอเสนอว่าโรงเรียนน่าจะระงับนโยบายปลูกต้นไม้เพียงเพื่อต้องการร่มเงาแต่อย่างเดียวควรพิจารณาปลูกไม้ผลซึ่งจะก่อให้เกิดผลระยะยาวนะคะน่าจะดีกว่าดังนั้นทรรศนะเชิงนโยบายคือการคิดไปข้างหน้าคือการวางแผนนั่นเองค่ะ มาดูต่อเลยนะคะสำหรับลักษณะของภาษาที่ใช้ในการแสดงทรรศนะเป็นอย่างไร มีทั้งหมด 3 ประเด็นนะคะหลักๆ ประเด็นแรกนะคะคือการใช้คำหรือกลุ่มคำที่แสดงว่าเป็นเจ้าของทัศนะ ประเด็นที่2นะคะเป็นการใช้คำหรือกลุ่มคำกริยาช่วยในข้อสรุป และ 3 ใช้คำหรือกลุ่มคำอื่นๆที่สื่อความหมาย เราไปดูทีละประเด็นเลยนะคะสำหรับประเด็นแรก ใช้คำหรือกลุ่มคำที่แสดงว่าเป็นเจ้าของทัศนะก็คือผู้ที่แสดงความคิดเห็นนั่นเองประกอบเหตุผลด้วยนะคะที่สำคัญเลย อาจเป็นคำนามคำสรรพนาม ประกอบกับคำกริยาหรือกลุ่มคำกริยาที่ชี้ชัดว่าเป็นข้อสรุปของการแสดงทัศนะนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะดิฉันเห็นว่าโรงเรียนมีโครงการส่งเสริมความถนัดของนักเรียนอยู่แล้ว นักเรียนสังเกตคำไหมคะคำไหนคือคำที่บ่งบอกถึงการแสดงทัศนะค่ะสำหรับประเด็นแรกนะคะ การใช้คำหรือกลุ่มคำที่แสดงว่าเป็นเจ้าของทัศนะ มาลองทดสอบความรู้ 3 ข้อนะคะ ข้อแรกนะคะ เป็นข้อความที่กล่าวว่า ผมขอสรุปว่าเราควรมอบเรื่องนี้ให้คณะกรรมการเฉพาะกิจพิจารณา นักเรียนสังเกตไหมคะคำใดที่เป็นคำบ่งบอกถึงการแสดงทัศนะ ได้คำตอบไหมคะ นั่นคือข้อความที่บอกว่าผมขอสรุปว่านั่นเอง ตัวอย่างที่2นะคะ ข้าพเจ้าเข้าใจว่าเหตุการณ์ไฟไหม้โรงแรมเป็นความประมาทของผู้บริหาร กลุ่มคำใดคะที่แสดงทัศนะ นั่นคือคำว่าข้าพเจ้าเข้าใจว่านั่นเองค่ะสำหรับในข้อที่3นะคะ ข้อความที่กล่าวว่าที่ประชุมมีมติว่าให้ระงับการจัดทัศนศึกษาไปต่างประเทศ นักเรียนสังเกตไหมคะคำใดที่เป็นคำบ่งบอกการแสดงทัศนะ นั่นคือคำว่าที่ประชุมมีมติว่านั่นเองค่ะ เราไปดูต่อในประเด็นที่2เลยนะคะ ลักษณะของภาษาที่ใช้ในการแสดงทัศนะเป็นอย่างไรในประเด็นที่2เป็นการใช้คำหรือกลุ่มคำกริยาช่วยในข้อสรุป เพื่อชี้ให้เห็นว่าเป็นการแสดงทัศนะ เช่น น่า น่าจะ คง ควรจะต้องนะคะ เป็นคำที่สังเกตได้นะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ เรื่องนี้น่าส่งต่อให้องค์กรเกี่ยวข้องรับไปดำเนินการ คำใดคะที่เป็นกลุ่มคำที่แสดงทัศนะสำหรับคำนะคะที่บ่งชี้ก็คือคำว่าน่านะคะ เรามาลองทดสอบความรู้กัน ข้อที่ 1 รัฐบาลน่าจะทบทวนนโยบายการเงินการคลังของประเทศ นักเรียนคิดว่าคำใดที่เป็นคำแสดงทัศนะคะคำนั้นคือคำว่าน่าจะนั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะ คณะนักเรียนคงเข้าใจผิดว่าเรื่องนี้เป็นคำสั่งของโรงเรียน แท้จริงเป็นคำเชิญชวนสำหรับข้อ3นะคะ โรงเรียนควรจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนเป็นอันดับแรก ข้อนี้มีคำหรือกลุ่มคำใดที่เป็นหลักสังเกตของการแสดงทรรศนะไหมคะนั่นคือคำว่าควรจะต้องนั่นเองค่ะสำหรับประเด็นต่อมานะคะคือการใช้คำหรือกลุ่มคำอื่นๆที่สื่อความหมายในที่นี้หมายความว่าอย่างไรนะคะหมายความว่าอาจจะเป็นการประเมินค่าการแสดงความน่าเชื่อถือหรือการคาดคะเนก็ได้ค่ะมาทดสอบความรู้3ข้อกันเลยนะคะข้อที่1สารวัตรนักเรียนได้สอดส่องความประพฤตินักเรียนอย่างเต็มความสามารถนักเรียนคิดว่าข้อนี้มีคำใดมีกลุ่มคำใดที่แสดงทรรศนะบ้างคะตอบได้ไหมเอ่ยสำหรับข้อนี้นะคะคำสำคัญคือคำว่าอย่างเต็มความสามารถนักเรียนพอจะแยกออกไหมคะว่ากลุ่มคำที่บอกว่าอย่างเต็มความสามารถนี้เราสามารถจัดได้เป็นประเภทใดนั่นคือการประเมินค่านั่นเองค่ะสำหรับข้อที่2นะคะนักกีฬาของเรามีทางชนะอย่างไม่ต้องสงสัยกลุ่มคำใดคะที่เป็นการแสดงทรรศนะ พอจะสังเกตได้ไหมคะนั่นคือข้อความหรือกลุ่มคำที่บอกว่าอย่างไม่ต้องสงสัยอย่างไม่ต้องสงสัยเป็นการแยกประเภทการแสดงความเชื่อมั่นนั่นเองค่ะสำหรับในข้อที่3นะคะเป็นไปได้ยากที่จะประสบโชค2ครั้ง2คราเช่นนี้อีกนะคะสำหรับข้อที่3นักเรียนสังเกตไหมคะมีคำหรือกลุ่มคำใดที่ใช้ในการสื่อความหมายในการแสดงทรรศนะนั่นคือคำว่าเป็นไปได้ยากเป็นไปได้ยากเป็นคำบ่งชี้ในประเด็นใดมันคือการคาดคะเนนั่นเองค่ะสำหรับในวันนี้กิจกรรมเพื่อการเรียนรู้มี1ข้อคำถามอยากให้นักเรียนร่วมตอบรวบรวมทรรศนะอย่างน้อย5ทัศนะที่ปรากฏในแหล่งต่างๆเช่นสื่อออนไลน์สื่อมวลชนการอภิปรายในที่สาธารณะเอกสารแจกแล้วนำมาพิจารณาว่าเป็นทรรศนะเชิงข้อเท็จจริงคุณค่าหรือนโยบายหรือมีทัศนะใดบ้างปนกันอยู่อย่างใดมีมากกว่ากันให้นักเรียนเขียนคำตอบลงในกระดาษ A4 นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้ไปแล้วว่าการที่เราจะแสดงทรรศนะนะคะมีทั้งหมด3รูปแบบอย่าลืมไปทบทวนความรู้ของตัวเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลานักเรียนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน